ห่วยทิศแอร์เร็วๆเนี่ยเป็นยัง มาแล้ว เขาสิไปเดี๋ยวมันสิคำห่วย
เออ ระวังตีนโอ้ยหัวหัว
ช่วยช่วยอยู่มันละ
หลายเด้อหมูโตนี่ แน่นอนดีๆเว้ย
ขอบใจด้วยเพื่อน
บ่มีปัญหา
เบิ่งแย่งกันตลอดมาเนี่ย
ได้เลย
อัน ผู้ใหญ่อูดกับบ่มีหยังสิให้ดอกเนาะก็สิมอบ อ่า ความคิดถึงเล็กๆน้อยๆน้ำใจเนาะเออด้วยความอวยพรให้เสียเนาะ ทิดแอร์
ให้ไปดีมาดีเด้อหมู
เออ
ขอบใจเพื่อน
อันสองคนมันน่ะดิอันจังไหนบ่อันบ่สร้างเสียกันได้บ่จังไหน
ก็
เว้ากันดู
ให้อ้ายเดินทางปลอดภัยเมื่อใดกลับมาเยี่ยมมาหยามน้องเนี่ยเด้อจ้า
มาปล่อยน้ำใส่หน้าอีกเด้อ
คักอยู่ดอกเนาะ คักอยู่ดอกสูสองคนนี่
ผู้ใหญ่ครับ
ครับผม
ผมต้องขอบคุณผู้ใหญ่อีกครั้งครับที่ดูแลกัน มาตลอดเวลา
ครับบ่เป็นหยังครับเสียโอ้ยเล็กๆน้อยๆน้ำใจเนาะ
แมน
แม่นบ่น้ำใจบ่แอ
แมนแมนคนบ้านเฮานี่
แค่เสียมายามซุ่มผมนี่ ผู้ใหญ่อูนี่ก็ดีใจผู้แห้งแล้วบ่มีหยังหลายครับผม
ผม มีสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้ผู้ใหญ่ครับ
มันเป็นหยังเนาะบัดนี้ฮึ
สองพบาป่ะ
ว่าไง ช่องประปาบ่รับเลยครับพ่อพ่อเดือนนี้
โอ้
เต็มเลยเต็มเดือนครับช่องประปา
แมน
หนาอยู่เด้
ฮะ
คือสิหนาอยู่เด้
รับไว้เถอะครับผู้ใหญ่ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากผม
อันเว้าโคแม่นเนาะ อันผู้ใหญ่อูดนี่กะบอกตรงๆครับบ่กินสินบาทขาดสินบนครับ เสีย
ตกลงว่าผู้ใหญ่ จะไม่รับใช่ไหมครับ
ผมบ่รับหรอกครับเสีย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมเก็บเลยแล้วกันนะครับ
อันเดี๋ยวครับเสีย อันอันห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 ันเสียแบบคือแบบเต็มใจอยากให้อีหลี
เออ
กะกะบ่เป็นหยังเนาะแอเนาะ
แมนแมนมันบ่เสียหายเลยบ่เสียหาย
เพราะว่า เนาะ อันนี้ผู้ใหญ่อูดก็สิเอาไปเฮ็ดบุญนำแน่
แม่น
เออ
แม่นบ่ ก็สิมีผู้ใดเดือดร้อนในชุมชนหมู่บ้านเฮา
เออ
ผู้ใหญ่อูดสิเอาเงินนี่ล่ะ แม่นบ่เท่า
ไปซอยเพิ่นไปซอยเขา
ฮะ เดี๋ยว พ่อผู้ใหญ่สิเอาเงินไปไว้อันเพิ่งยิงพายบาทก่อนเห็นบ่ อันได้ยังโดนี่ของเจ้าโดนี่
เดินทางปลอดภัยเด้อ
หึ
โอเคเพื่อน
แม่นจ้า
โอเคเด้อเอาคุยกันสะบัดนี่เอา โอ้ย
โอ้ยอย่าลืมกลับมาเด้อ คุณบ้า
ก็ตีแห้งนะ
ขึ้นเขียวงัง
ไอไปเดี๋ยวไอมาอยู่แล้ว เดี๋ยวไอสิกลับมาปล่อยน้ำใส่หน้าน้อง
ตายแล้ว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 
ไอไปกันเด้อ
จ้าจ้าจ้าบ๊ายบาย
โชคดีเสีย มาอีกเด้อโอกาสหน้ามาอีกเด้อเสียเด้อ
หัวเออว่าแต่
จังได
เห็นมึงกระดีกระดาปานกระดีได้น้ำเวลาคุยกับไอ้เขามึงมีอย่างกับไอ้เขาหรือบ่
แต่ว่ากูก็เห็นมึงอ่ะนี่เด้อนี่เด้ออาการออกคือกันเด้ล่ะ
กูหน่อยกว่ามึงเยอะมึงยอมรับมาเดี๋ยวนี้ว่ามึงมีอย่างกับเขาแล้ว
ว้าบ่ค่อยอยากบอกหรอกนะเอ้ย
อืมอย่าลีล่าบอกมามึงกับเขามีอย่างกันจักเทื่อแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ Oh no! ไอ้เขารู้บ่ ตอนไหน
โอ้ยกะตอนนั้นน่ะอายแกเมาไปกินเลี้ยงอยู่ไสมาบุ
แต่มันเอาจังอายกู ยังวิ่งหัวครับวะ
อายคือเมาโอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ยน่ะ
เรา
ไหวบ่นี่
เราสิพาอายไปไสนี่
สิพาเมื่อบานเป็นห่วง
เมื่อบ้าน
แมน พอที่นี่เขากลับมาแบบอุ้ยจับเฮาเฮากลับแบบอุ้ย เริ่มมีอารมณ์พุนะ โอ้ยหนอ กูกับผ้าเขาเข้าห้องแล้วเขาก็ล็อกประตูอุ้ยตายแล้วล็อกประตู อุ้ยเขาก็เป็นห่วงเนาะก็เลยเออกะเช็ดโต๊ะให้แล้วก็ลูบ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 จนไปพ่ออันอันอันนึงอะนะ
จังไดต่อจังไดต่อ อันหยัง
เอออันนั้นนันลากันเลย นั่นลากันตามนั้นเลย
โอ้ย
แต่เดี๋ยว
ไม่หยัง
กลัวมึงมีพิรุธเด้นี่
กูบ่มีบ่มีดอกกูบ่มี
เนี่ยละมีพิรุธ
กูบ่มี
มึงออกมามึงได้กับเขาแล้วแม่นบ่
อืมบ่
ว่ามา เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสามสี่มึงก็ได้สี่เทื่ออีกแล้วบ่
เออกูก็ได้คือกันละ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
แต่ว่าของกูคือ
เป็นจังไดคะเพื่อน
เรา บ่สบาย
บ่สบาย
ปวดหัวโตฮ้อนกูก็เลยอาสาไปเซ็ตตัวให้
อายว่า อายวิ่นหัวมัน
วินหัว ไอ้บ่สบาย อุ้ยโตฮ้อนได้นี่
อืมบ่ไหวนะโต
เดี๋ยว ไปเอาผ้าเช็ดตัวให้
ไปเอาผ้า
แป๊บเดียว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 อุ้ยไอ้ไหวอยู่บ่ไหวอยู่บ่
ปวดหัวแห้งผม
อ
จักมันถือแดดบ้านเฮาบ่นี่
ุ้ย มาเช็ดตัวให้เนาะอุ้ย
เช็ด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 ข้ออายนะ
อันไอ้ถอดเสื้อเนี่ย
ถอด
เช็ดบ่ถนัด
ถอดเลยติ
ถอดเลยไอ้ถอดเลย สิน้องสิได้ถูให้มันทั่วอีกเมื่อยมองไหนไอ้
โอ้โหปวด กินบักแตงโมอะไรเดี๋ยวจะกินบักส้มโอแล้วบัดนี้
ถูหน้าถูหลังถูหน้าถูหลังถูไปถูมากูกันเลย
ปัด ปัด
ก็อ้ายอยากนอนวิ่นหัววิ่นหัวกันอยากนอน
อยากนอน คันเขาไปนอนทางไหนกันเจ้าปวดหัวแม่นบ่ เอ้าเดี๋ยวเขานอน
พาไอ้ไปนี่เนาะ
ได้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 
ไอ้ย่างบ่ไหวหรอก
ไอ้เจ้าสิล่มใส่ข่อยได้เดือนนี้ มันสิหอดอยู่บ่ละห้องนี้ เอาย่างดีๆย่างดีๆ
กูว่าแล้วคือกูเลย เลยเถิดคือกันเลยมาเพื่อน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์เพราะเราใช้สารสกัดจากสมุนไพร ที่มีคุณสมบัติช่วยลดคอเลสเตอรอลและใช้ซูคราโรสที่ไม่เพิ่มน้ำตาลในเลือด นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่